สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าๆพามาอัปเดตทุเรียน ต้นใหญ่ฮะต้นพระเอกของเรานะครับ ที่ นับถอยหลังที่จะตัดแล้วครับ นับถอยหลังที่จะตัด วันนี้พามาดู ทุเรียน รุ่นที่สองครับ ทุเรียนรุ่นที่สอง รุ่นที่สอง จาก13ลูก ดู โอ้โห ลูกใหญ่ขนาดนี้ยังร่วงฮะ ใหญ่ขนาดนี้ยังร่วงเลยฮะ ดู หมดแล้วครับ เหลือติดต้นอยู่2ลูกนะครับ จาก13ลูกนะครับ ชุดที่สอง เหลือ2ลูก ผมว่าก็ไม่น่ารอดครับดูท่าทางแล้ว เพราะช่วงนี้เขา แตกใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนเต็มไปหมดนะครับ อ๋อ หมด อาจจะเหลือไว้สัก4-5ลูก ผมว่าไม่ได้กินนะ ลูกสวยด้วยนะครับลูกสวยทุกลูกนะ ชุดที่สองนี่ให้ลูกออกมาสวยนะครับ ลูกทรงสวย แต่ร่วงหมดนะครับ อันนี้ร่วง 2-3 วันแล้วกลิ่นหอมฉุยออกมาแล้วครับ เป็นแต่ยอดอ่อนครับ ควบคุมไม่ได้ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับของคุณน้ำแข็งซิ่งกับของคุณครูอรวรรณนะครับใกล้แล้วครับ อันนี้ของกทมครับกทม ใกล้แล้ว ยังไม่เท่าไหร่ ของน้ำแข็งซิ่งน่าจะแก่ก่อนเพื่อนนะครับ โอ้ย เหลือ2ลูกครับ จะได้กินไหมเนี่ย ชุดที่สองเนี่ย เป็นปีแรกครับที่ออก2ชุดครับ อากาศแปรปรวนครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวลมเดี๋ยวฝนมั่วไปหมด เราไม่ได้ ใช้สารเคมี นะครับ มันก็ ยากที่จะควบคุมครับ ธรรมชาติก็จัดสรรให้ เหลือแค่ไหนแค่นั้นครับเพราะเราขายคุณภาพนะครับ กิโลละ200นะครับออกจากสวนไม่มีใครถอยครับมีแต่อยากจะเอาอีกนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าเก่านะครับ มีบางท่านจะเหมาทั้งต้นเลยนะครับ ก็ขอให้แบ่งๆลูกค้ารายใหม่ด้วย นะ ดู โอเคครับผม พามาชมพามาอัปเดตทุเรียนพระเอกของเรา คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ